โอเคครับ วันนี้ผมมาขายไม้เพิ่มโอกาสครินะ ขายอยู่ประมาณ 150 ส่วนใครจะซื้อก็กดเข้า Discord มาเลยนะ ประมาณ 150 ก็ใครจะซื้อก็มาจุดรับยศ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูว่ามันเป็นยังไง ตายสอง ไป ตาย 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 โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ย โอเค ผมก็ข้ามมาแล้ว ผมจะตีให้ดูว่ามันตีง่ายจริงไหม ตาย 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 เหี้ย โดนอยู่ปะเนี่ย สวนเลย ตาย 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 จะแตก ตาย